สิสามบเียมันมันสิมีท่อเปิดมาน้เออในท่วมันจะางกลัวเมื่อยบ่สองหมัดเนี่ยนำห่างเนาะจะเวิรงตตีหน้าบ้าน่ะมันจะขึ้นจะดำเนาะนหางแล้วเดีววะเดีวะ

ได้เลยเเนี่ยจ้งหนไปจับได้สิได้เลยเอ้างกระดมาทอดโอ้ทำมาละกลอทำมาละกอสบายดีเด้พี่นสบายดีเอีุตอตอนนึ่งก็เป็นตอนหนึ่งแม่อยู่ม่ไ้น้มันต้องอยู่น้ำมันกินองไปทเป็นเอื้อดีองจับเต็มคาราเบล เฮ้ยเหรอไม่เปอนเด่นงจาหไหนเอเดาาอยนบุโอ้ยเอาผกบุอี่านขานว่าเจโอ้ยฉิใส่แป้งย่างไปคีเพ่าอื่นนี่ไปย่างไปเอาหนำเป็นสีอยู่หันเดเรี่าอี่างเี้มีสองขวนน้ำปสินันอ่ะเนี่ยมึงดีๆเด้อบอลตำหมักหุงเนไหมบอลครกเออเนี่ย่ปดเอาัตสอง บ๊อบี้ตามมากรงไม่เพิ่นกินใช่แหละเอินเอื่อเอื่อยแล้วมันตื้แหละนีนี่มันมีได้ถั่วอยู่ขั้นรวงตบก้อจะไเป็ดจ้เอาไปพูดยายตีวงน้าบ้านก็ดังมอบี้ซื้อเปสีนสัเอาที่เรเนมันก็บ่แเแล้วดอูดกันอยู่ จ้ตัวเดินขนตาาพประเอแต่ว่านองเองพี่น้องเยเล็กน้อยเลส่ะบ๊อบีน้ำแข็งเห็ดรีที่ไดนบ้นบ๊อบีสื่อนนัาบานมาจอกระจ้าอยู่ใส่เออเซ็บซ็บเซ็บเดอนข้ามไเลย่เออดะบ๊อบไอ้ข้อนอ้าว้ไ่

สมมตมันบานด้สิเด้อมาเลยมาเลยอไปย่าขกนอะไรบานพี่ด่าเราเนสามแล้วอ้บเมือนไปื้อองเล่เด้อือื่อเาสื่อไปฝากไ่เอาไป่อน้มากินมางม่่าไนนั่งก่อนไม่ไม่ไปแบ่งนมแข้งมาไนมมีนม กินแหลเนาะเราว่าน้ำอันนี้ให้ขาวนงสื่อของมัฝาตต้องไปลุนว่าพี่กูจะไปหาเสางวันนี้เอาไปถงนังกูใช้ลิอีดมาได้้มากินตามหุงนี้ใช้้หลาอาหารหมดจะ ฟูว่าเอากระูว่าเอานีนะกินนังมาหนีหัวายเลยเฮาแนบมึเอนวออกเยนยูลกให้มเา่เนเป็นฟูว่าเออเชมงะ่นู้ยูซ้อกระโเดซีโลง้นั่นนะจะมามีตัวง่อนุ้อยเรู้สึกับเป่าเม็ครับ ยิ่งบีงหันแล้วเ็กน่อยคือมืออีกตาคู่ว่าหมอตูยังนบวมอีจ้ันี่ยคยไบ่กินรหัตายคุ้ยัไ่คุยคุยห้องหึเว้ยอุยเงนะาไวปไดเลยกินเพิงนวด้ป่ะจ๊ะุยเง สาเดือนเดือนเดือนรานคุยเร่งลแงขาโอ้สี่เดอนนอกนะมันมาบอกว่าคุยหายแต่ขือมาซื้อมาได้สืปีคองมันค้าสมาเรงนะมันขาวโมมีหม่องใสเด็ดเด้งหัวเดงมุงหัวซื้อของมาฝากคนนั่นปลาเมฆเขาปนอไรเจ้าได้ พี่ใหม่ก็นั่งมาแต่เที่เหมือนป่ะดีพี่น้องมือนอยู่มือนอยู่สดีนไงว่าบนเขากินนน้ำาาคาวหมดแล้วน้ำคาวอะไรเอียงมาซื้อไผ่ Costa, <S 2> <S 2> <S พี่เราอันนี้เราซื้อมาแล้วก็ลวกเลยเออซื้อของมาฝากว่บมีเราป่ะกนด้วยผ่านเราไปซื้อเอ้าจรขอคิดว่าจะไปเป็นอาทิตย์กูแซ่บดีบ่แซ่บแฉบ สบัแสบตัวตัเพชรได้เลยกบกว่าปักว่ามือเอาตัวนั้นให้นะให้นี่ขอนไมนมี่ป็นไดดอกไม้ของปนมันเลืกกินอันนั้นแต่มือนะักบงเปนไดกกักนน่ชวน่อยเขากระจกระดักเพื่อแเปนได้ดอกปท่านจะคลองเขามือเนี่จะมือหนาแสนเศ้า คยถ่ายได้้งสานี <Now here S 1> ่แม <laughs> ่นอนุ่งต้นนุ่งหานุ่นุ่งกดกเทาบ่แล้วเดีนุ่งเทาตัวก็คังบ่มลูเนุ่งมืนนุเเเนาะนี่จังัดแปนนงตอนนี้แป้นากระดกดดำน่ะหลังจากเชกินอาแล้วจัดคือเนาะโผสาหงดไทย

กว่านั้นแม็กซี่กว่านั้นดำไปได้เลยตมันข้นอกตัวนั้นนะดำห่างเนาะขันวาเบิ่นกัมีเหตุผลมันใครมีเหตุผลมันวาคันเบิ่นมทุาเกอเลยเนาะโอ้ดำหน้าไหวเด้อมาสั่นมาเนี้ยงามสีเลีวเหี่ยวน

เนี้ยขอไปกับักซุปเนียที่ชาสองปิดไทยเิทยข่ามแดงเลยนะค่ปโอ้ยมวนมวนนะค่อกมวเยบ้าเสือกำลังวันเร็วเสือนีจะกระตัดออกอีกที่สี่ายไหฮะม้วนันนม้นกั่นนีจังนเออเอาต้งได้ได้ ờ ừ. làm xăm cao cả lại ờ ờ làm gì thì nên cả đại <laughs> <laughs> Sửa lại, sửa lại thì có thể hải thương, sửa lại thì Sửa lại thì hải Hay sút thải, thật thải sút Cạn có cỡ nữa má tôi vậy pen như thế hẳn đi coi mò tao xem đại đó sẽ ăn pen nọ gì thế bàn khỏi đấy Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video วานเนาะทําเป็นวานก็เสีเครื่องพ่นเนาะเนาะเออเดปลาลเดขึ้นยุ่นเห็นเนาะอันไหนนะยุ่นยุ่นยุ่นวานตุ่ยเออดําหน้าขาจะเอาพอดีขันบ่อขันขาเจะาดําห่างชําเพลินพอดี โอ้เก่งเลยโอ้ไอเส้นสูดจมากได้แล้วใช่ไไอเส้นเป็นนองเลยนะมันเป็นมันจเป็นอันนี้สั่นบะเพาะวเพาะ ขอให้ตีเรื่องห่างเรื่องห่างไว้ตีถ้าซี่ได้ผู้เพิ่นเฮ็ดซ่ําเฮาซี่แเนาะ่านกาว่อเอาหางเด้อเอาพอดอกใแห้งน้ําที่นีเออ

มันมันสิมีทอเปิดมาหนี้เออในทอมันจะง่ายกลัวเมื่อยบ่าสองหมัดเนี่ยนำหางมาจะเบิ้งเต้นทีหน้าบ้านก่อนมันจะคือต่ดำนะนำหางแล้วเดี่ยววะเดี่ยววเนยทุกรั้งุกแกเป็น่าเที่ยวห้เที่ยวกลางห่างห Thì Để phải xoay bóng nạ đại gắn chào mama mama môn thư năm nay thư bây giờ ngao bay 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 Đi bay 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 Đi bay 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 chắc, là được yeah. Yeah. chắc là sẽ chắc. เจ๊แล้วก็พาแฟนไปดำน้าเนี่ยพี่น้องแฟนเทาก็มาไหลเหมือนนี่ยน้องฮ้าก็มาเหมือนนี่แต่ว่าเมื่อไหร่มาเจ้าได้กลับแล้วเพราะว่าอัันนน้แม่โทรมาว่าสิแต่งเช็คเคาะอยู่เพฮนบางทีพ่อปีกก็ได้กลับนะบางทีก็บไปได้กลับเนาะพี่น้องเนาะเพิ่มนมาก็ร้องให้เพิ่มดวงดำนเนาะแต่ก็รสำหรับคลิปนี้พ่อปีกสิได้จบไปเพียงนสำหนี้เด้อพี่น้องขอเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย